รถยนต์บินได้มาอีกแล้วครับ แล้วก็รถยนต์บินได้อันนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่เขาบอกว่าง่ายจนคาดไม่ถึงนะครับ ซึ่งทุกวันนี้การแข่งขันในเรื่องของการผลิตรถบินได้เนี่ย เป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแล้วนะครับ หลายๆค่ายรถยนต์สตาร์ทอัพใหม่ๆเนี่ยก็มาลงทุนนะครับแล้วออกแบบพัฒนา แต่ ทีนี้สิ่งที่มันต่างครับ บริษัทนี้ชื่อว่า Xpeng ครับจากประเทศจีนเนี่ยเขา มองเห็น อาจจะเรียกว่าเป็นช่องว่างทางการตลาดที่ว่ารถที่มันผลิตในทุกๆวันนี้เนี่ยมักจะมีหน้าตาที่อาจจะเรียกว่าเหมือนโดรนนะครับหรือว่ามีหน้าตาเหมือนพวก eVTOL มากกว่าคือมันไม่เหมือนรถ นะว่าทำไมเราจะต้องไปพยายามพัฒนารถให้มันมีหน้าตาที่มันแตกต่างไปเพราะว่าคำว่ารถบินได้คือมันต้องสามารถที่จะวิ่งบนถนนได้จริงๆด้วยนะครับเจ้าตัวรถ prototype รุ่นใหม่ที่ใช้ชื่อว่า X3 เนี่ยเขาก็เลยเกิดจากแนวคิดว่าทำรถให้เหมือนรถครับแล้วก็ติดใบพัดไปบนหลังคารถ ง่ายๆเท่านี้เลยนะแต่โอเคในทางปฏิบัติในการผลิตมันไม่ใช่แค่ว่าเอาใบพัดมาติดนะครับก็คงต้องมีเทคโนโลยีต่างๆแต่เรียกว่าหลักแนวคิดของการออกแบบ form factor ของตัวรถเนี่ยทำให้มันหน้าตาแบบนี้ครับแล้วก็มีการทดลองกันแล้วจริงๆด้วยนะครับเจ้าตัว prototype รุ่น X3 ตัวนี้ทดลองบินที่ระดับความสูง 10 เมตรครับแล้วก็สามารถที่จะลอยตัวค้างเอาไว้ได้ 30 วินาทีและก็ลงจอดได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สวยงามครับทาง Xpeng เขาก็บอกว่านี่แหละถึงจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นรถยนต์บินได้ของแท้นะครับเพราะมันยังมีลักษณะเป็นรถ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะมาใช้งานมันบนถนนนะเข้าไปยังลานจอดรถห้างร้านต่างๆได้แล้วก็สามารถบินได้ครับผมนี่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นอนาคตของ Smart Mobility อีกก้าวหนึ่งอีกรูปแบบนะครับวันนี้เนี่ยรถยนต์บินได้ยังไม่ถึงจุดที่พีคนะเราคงได้เห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆอีกมากมายครับ